สวัสดีทักทายยามค่ำนะคะ วันนี้เปิ้ลจะมารีวิวอะบิวเอบิวนะคะ ผลไม้ทองคำนะคะ สายพันธุ์ บี บี วัน หรือ บี บี หนึ่ง ของเรานะคะ นี่เลยเห็นไหม สองผลนี้เก็บพร้อมกันนะคะ วันศุกร์ที่สิบเก้า วันศุกร์ที่สิบเก้าธันวานะคะ มาจนถึงวันนี้วันที่สามสิบธันวาแล้วนะคะ นี่ สองผลนี้ดูสีผิวต่างกันเลยค่ะ เก็บวันเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นชุดที่เปิ้ลส่งผลผลิตให้เพื่อนๆไปลองชิมกันนะคะ ท่านละหนึ่งกิโล ก็คือเราลองเก็บเทสดูว่ามันจะ อยู่ได้นาน มากน้อยแค่ไหนนะคะ ดูคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เปิ้ลด้วยนะคะ อันนี้คือผลที่แช่เย็นไว้นะคะ นี่คือผลที่แช่เย็นไว้ รวม เอ่อเวลาก็คือสิบสองวันนะคะ ทั้งหมดสิบสองวัน อันนี้ไม่ได้แช่นะคะ เนี่ยค่ะ ดูเห็นอย่างเงี้ยจะมองดูรู้เลยว่ามันเหี่ยวแล้วนะคะ มันเหี่ยวแล้ว เพราะว่าเราเก็บมาหลายวันแล้ว นี่นะคะ ดำแล้วอะ <laughs> ดำแล้วอะค่ะ จะมาบอกว่า บี บี หนึ่ง อะ เก็บไว้ได้นานมากนะคะ นี่ผลนี้ เก็บตั้งแต่วัน ก่อนก่อนชุดนี้ค่ะ ก่อนชุดนี้ประมาณสามวันนะคะ ก็ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก เก็บวันที่สิบหก อันเนี้ยลูกใหญ่ นี่ก็แช่เย็นไว้นะคะ เผื่อลูกค้ามาชิมเนาะ ไม่มีผลให้ลูกค้าชิมเลยค่ะ ช่วงนี้คนที่ถามผลอบิวมานะคะ ก็ รอนิดนึง เพราะว่ามันยังเขียวอยู่นะคะ ยังเขียวอยู่เยอะเลย อ่ะ เดี๋ยวผ่าดีกว่า ผ่าผลไหนก่อน อันนี้ดูภายนอกนะคะ ดูภายนอกก็คือผลที่เราไม่ได้แช่เย็นเนี่ย ลักษณะ ผิวเนี่ย ดีนะคะ สวยเลยนะคะ ไม่ได้แช่เหี่ยวแล้วเห็นปะนี่นะคะ อันนี้คือแช่เย็นไว้นะคะ แช่เย็นไว้ เปรียบเทียบให้ดูทั้งสองแบบนะคะ คือสิบสองวันเนี่ย วางไว้ บนเชลฟ์หรือตามท็อปตามอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็อยู่ได้นานเนาะ เดี๋ยวเปิ้ลผ่าให้ดูนะคะ เดี๋ยวผ่าให้ดูข้างในนะ วันนี้ขออนุญาตไม่ไม่ชิมนะ โอ้โห มีดตายแล้ว มีดไม่คมเลย เอาได้อยู่ค่ะ ไม่ได้ฝนเลยมีด ขออนุญาตไม่ชิมนะคะ เพราะว่าเปิ้ลถอนฟันมาเนาะ ถอนฟันมาก็ยังกินอะไรไม่ค่อยได้เลยค่ะ อ้าปากก็ยังไม่ค่อยได้เลย มันปวด ลงมีดนี่กึกเลยนะ แน่นนะคะ ทาดาม นี่เลยค่ะ สิบสอง วันผ่านไป บี บี หนึ่ง วางไว้ปกติ อันนี้ไม่ได้ผ่านการขนส่งผ่านอะไรนะคะ คือเก็บสดๆจากต้นแล้วเปิ้ลวางไว้เลยนะ วางไว้เลยนะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะเหี่ยวแล้วนะคะ ลักษณะเหี่ยวแล้ว เนื้อแบบโอ้โหว้าวมากเลยเนาะ ดูดิ เออคือไปไปมาๆอยู่นอกตู้เย็นมันจะโอกว่าได้นี่ <laughs> อันนี้แช่เย็นๆนะคะ เย็นเฉียบๆเลยนะ นี่น้ำยังออกอยู่เลย เปิ้ลหยิบออกมาจากตู้เย็นเมื่อกี้ก็มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ คนไหนที่ได้ชิมแล้วก็บอกต่อสายพันธุ์ดีๆนะคะ ให้เพื่อน ให้คนรู้จักเกษตรกรได้รับรู้ได้ปลูกกันนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาเก็บข้อมูลอะไรแล้วค่ะ เพราะว่าสายพันธุ์นี้นะก็ขายมาหลายปีแล้วค่ะ จนติดตลาดจนคนยอมรับแล้ว ได้กินทุกคนต่างว้าวหมดนะคะ เนี่ยได้ยินไหมความแน่นความหนึบ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง อ่ะอันนี้คือผลที่แช่ตู้เย็นไว้นะคะ แช่ตู้เย็นไว้ อันนี้ไม่ได้แช่ อันนี้แช่นะคะ เดี๋ยวยกยังไงดียกแบบนี้แล้วกันเนี่ยค่ะ อันนี้แช่เย็นนะคะ แช่เย็น อันนี้ไม่ได้แช่ตู้เย็นนะคะ เห็นไหมคะผล คือว้าวมากเนาะ คือว้าวมาก คือความแน่น เห็นไหมคะ สุกก็ไม่ได้สุกอะไรเพิ่มไปเยอะแยะ สรุปแล้วเปิ้ลว่ามันอยู่นอกตู้เย็นน่ะ ดีกว่าเก็บไว้ในตู้เย็นอีกนะ อืม เนี่ยค่ะ ดูดำปื๋อเลยเห็นปะ <laughs> ดูลูกนี้ ลูกนี้เก็บก่อนสามวันนะคะ ประมาณวันที่สิบหก มันไม่ผ่านะ เดี๋ยวไว้ให้ลูกค้าดู ตอนแรกว่าจะแบบมาถ่ายให้มันแบบสวยๆอย่างนี้กับหน้าโหไปไปมาๆดำปื๋อเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่มีเวลาเนาะ ไม่มีเวลาแล้วก็ลืมๆไป ยกให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ นี่เลยเห็นไหม อันนี้จะมีแบบรอยสุกเพิ่มด้วยซ้ำนะคะ ที่อยู่ในตู้เย็นนะ เปิ้ลพยายามจะเอาผลที่มีลักษณะใกล้เคียงกันนะคะ ใกล้เคียงกัน ลองเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ก็แนะนำบอกต่อไปนะคะ คนที่ได้ชิมแล้วนะคะ ก็บอกต่อสายพันธุ์ดีๆ ให้เพื่อนได้ปลูกกันนะคะ เกษตรกรของเราจะได้มีฐานะที่รวยขึ้นนะคะ มีอาชีพที่มั่นคงเลี้ยงครอบครัวได้นะคะ นี่เปิ้ลไม่ได้แบบจะมาขายต้นพันธุ์อะไรอ่ะ เพราะว่าของมันก็ไม่ได้มีพอเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบขายออกมาทีเดียวแล้วปังไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ของมันมีน้อยก็พยายามจะแบ่งปันกันไปนะคะ คนที่แบบอยากปลูกอ่ะ จริงๆเปิ้ลอยากขายแค่คนละต้นเท่านั้นแหละค่ะ ไม่ได้อยากขายเยอะแยะอะไรเลยนะคะ เพราะว่ามันมีน้อยนะคะ แบ่งๆกันไปนะ นี่สวยนะคะ ดูเนื้อแบบแน่นเลยค่ะ เนื้อแบบแน่นเลย บี บี หนึ่ง นะคะ จุดสังเกตก็คือเมล็ดอะต้องดำเข้มนะคะ นี่เมล็ดจะดำเข้มนะคะ มีบางช่วงอาจจะเมล็ดออกน้ำตาลนิดๆแต่เนื้อเขาก็ยังแน่นอยู่นะคะ เพราะว่า อย่างที่บอกเลยว่ามันเป็นสายพันธุ์ที่ดีนะคะ กลิ่นหอมละมุนนะคะ มีกลิ่นมะพร้าว มีกลิ่นนมข้นหวาน กลิ่นตาลนะคะ พอเราเก็บไว้ได้สัก สองสาม วันเนี่ย ก็จะมีกลิ่นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ กลิ่นเหมือนน้อยหน่า แล้วแต่จมูกใครจมูกมันเลยค่ะ ว่าจะได้กลิ่นกันไปแบบไหน แต่ที่เปิ้ลได้รับกลิ่นก็คือประมาณนี้นะคะ ก็จะบอกเพื่อนๆไว้ว่าประมาณนี้ แล้วก็ยางอ่ะน้อยนะคะ ยางน้อยจนแบบแทบจะไม่มียางเลยนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับอบิวทั่วไปนะคะ ที่เราปลูกไว้เนี่ย ก็คือเปิ้ลปลูกจากต้นเพาะเมล็ดก็มีสายพันธุ์ดีก็มีเปรียบเทียบทุกๆสายพันธุ์แล้วเปิ้ลมองว่าตัว บี บี หนึ่ง นี่ ยางน้อยมากๆเลยค่ะ แล้วต้นแม่พันธุ์ที่นำเข้ามาตอนนี้อายุประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีนะคะ ยางไม่มีเลยนะคะ ยางไม่มีเลยมันก็อยู่ที่เราบำรุงดูแลใส่ปุ๋ยยังไงด้วยนะคะ เรื่องในเรื่องของยางเนี่ย เพราะว่า จะบอกว่าอบิวเนี่ย ลักษณะพันธุกรรมของไม้ของอบิวอ่ะ คือจะต้องมียางนะคะทุกคน แต่ว่าตัวเนี้ยเป็นสายพันธุ์ที่ดีมากๆนะคะ ยางน้อยจนแทบไม่มียางเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือผลผลิตอะไม่พอขายนะคะ ห้างจอง คาเฟ่แถวแถวปากช่องแถวแถวใกล้บ้านเนี่ยเขาก็จองนะคะ มีเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอนะคะ <laughs> บอกเลยว่าน่าปลูกมากๆ น่าทำขายมากๆเลยค่ะ ก็อยากให้ปลูกสายพันธุ์ดีๆนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาไปเก็บข้อมูล เพราะว่า เชื่อเปิ้ลเถอะ <laughs> เชื่อเปิ้ลเถอะ เปิ้ลทดลองมาหมดแล้ว จริงๆอ่ะ อบิวอ่ะ เก็บข้อมูลมาก็แปดปีแล้วนะคะ เพิ่งมาขายในช่วงหลังๆนี่เองนะ ไม่ได้ว่าขายมาตั้งแต่แปดปีนะคะ เก็บข้อมูลชิมก็ประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วค่ะ ถึงได้ขายนะคะ แต่จริงๆตัวเปิ้ลเองรู้จักอบิวมาค่อนข้างจะนานแล้วนะคะ แต่ว่าเราดันไปกินผลที่มันไม่อร่อยอะ เข้าใจไหม เออ นั่นแหละ เหมือนแบบว่าเราสั่งมากินแล้ว ปรากฏว่า โอ้โห เนื้อมันฉ่ำมาก แล้วก็แบบ ตักมาเนี่ยคือ เขาบอกเขาเก็บสดนะ แต่มาถึงเปิ้ลเนี่ย สองถึงสาม วันเนี่ย ตักมานี่แบบ อื้อหือกลิ่นมันเหมือนอะไรก็ไม่รู้อะ เหมือน เหมือนมะม่วงที่มันใกล้จะเสียแล้วไหม หรือว่ามันเป็นยังไงไม่รู้ ก็เลยมีความรู้สึกว่า ไม่ชอบอบิวตั้งแต่นั้นมานะคะ ก็เลยเสียเวลาไปอีกสองปีนะคะ จริงๆอ่ะมันสิบปีแล้วอ่ะที่รู้จักไม้ตัวเนี้ย แต่ว่าเรากินแบบ ไม่ไม่ประทับใจนะคะ ไม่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 ประทับใจเลย ก็เลยแบบว่า ไม่ทำ <laughs> เพราะว่าเราไปเจอไม้ที่มันไม่อร่อยนะคะ ก็เลยไม่ทำดีกว่า เราไม่ชอบนะ แต่นี้พอดีว่า ได้มาเจอ บี บี หนึ่ง เนี่ยก็คือจบนะ บอกเลยว่าดีมากๆนะคะ น่าปลูกมากๆเลยนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆศึกษาข้อมูลดูก่อนก็ได้ค่ะ หรือว่าลองชิมลองอะไรดูก่อนก็ได้ก่อนที่จะตัดสินใจปลูกเนาะ ไม่ต้องเชื่อเปิ้ลก็ได้ค่ะ หรือไม่ต้องซื้อกับเปิ้ลก็ได้ ไปซื้อกับคนที่คุณรู้จักเพื่อนๆ หรือว่าใครก็ช่างค่ะ ที่คุณมั่นใจอะว่าเขาขายตรงสายพันธุ์นะคะ ซื้อกับเขาเลย คนไหนที่ลงโพสต์ บี บี หนึ่ง บ่อยๆ เออ มีกิ่งเสียบยอดนะ มีทาบกิ่งอะไรขายนะ ก็ติดตามเขานะคะ แล้วก็เข้ามาดูหน้าโปรไฟล์ว่าเขามีต้นจริงไหม เขาเอ่อมีผลให้ดูไหม ผ่ารีวิวอะไรมั่งไหม ก็คือดูโปรไฟล์ดูเครดิตของแต่ละคนไปนะคะ เปิ้ลไม่ได้กักใคร แต่ว่าขอให้ขายตรงสายพันธุ์เท่านั้นแหละค่ะ ขาย บี บี หนึ่ง ก็คือต้องเป็นต้นพันธุ์ บี บี หนึ่ง นะคะ แม่พันธุ์เป็น บี บี หนึ่ง นะคะ ไม่ใช่ว่าขายพันธุ์อื่นแล้วก็มาตั้งเป็น บี บี หนึ่ง มันขายง่ายเนาะ <laughs> อย่าทำนะคะ อย่าทำนะคะ เพราะว่าคนที่เขาปลูกเนี่ยเขาเสียเวลาปลูกเนาะ ก็อยากได้พันธุ์ดีๆนะคะ ใครอยากได้สายพันธุ์ตรงสายพันธุ์ดีก็ทักมาซื้อกับเปิ้ลได้ไม่ต้องซื้อเยอะค่ะ เพราะมีไม่เยอะ <laughs> มีขายไม่เยอะนะคะ แบ่งกันไปคนละหนึ่งสองถึงสองต้นเนี่ย แบ่งกันไปไปทำพันธุ์นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนได้มีอาชีพที่มั่นคงจากการขายผลผลิต เอบิวนะคะ อาบิว หรือว่าขายกิ่งพันธุ์ เอบิว อาบิวเนี่ย ไปกันนานๆเลยค่ะ ขายไปได้แบบยาวๆไปเลยนะคะ ก็คือว่าผลเนี่ยมั่นใจได้เลยว่ามันอร่อยนะคะ มันหวาน มันละมุน มันอร่อย มันหอม แล้วก็เนื้อไม่เละง่าย เก็บไว้ได้นานค่ะ จริงๆมันไม่ใช่แค่ บี บี หนึ่ง หรอก มันมีหลายๆสายพันธุ์นะคะ ที่ลอง เอ่อ เพื่อนๆลองหาดูนะคะ แล้วก็ลองแบบว่าพิจารณาดู ลองชิมดูว่าเราอะชอบพันธุ์ไหนนะคะ หรือจะเป็นไม้ที่ปลูกมาจากการเพาะเมล็ดหรืออะไรก็ช่างนะ ที่เพื่อนๆคิดว่ามันดีอ่ะ มันเจ๋งอ่ะ อ่ะ ไม่ต้องอะไรมากหรอก ก็คือแค่ เก็บไว้ได้นานนะคะ หวาน แล้วก็ยางน้อย แค่นี้คุณสมบัติของอบิวเปิ้ลมองแค่แค่สามข้อนี้หลักๆนะคะ ไม่ต้องแบบว่า เอ่อ ให้มันดีเลิศประเสริฐศรีหรอกค่ะ คือแค่ผ่านสามจุดนี้ก็โอเคแล้วนะคะ เอ่อ ก็เดิน เดินหน้าสายอบิวต่อไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้เปิ้ลก็นำเข้ามาอีกประมาณ ตอนแรกเอาห้า อืม ตอนแรกเอาห้า ไปไปมาๆกลายเป็นสิบสายพันธุ์ไปแล้วนะคะ อ่า น่าจะใช่ประมาณสิบสายพันธุ์ เพราะว่าตรงมี่ได้มาสองรอบสามรอบนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้เก็บข้อมูลอะไรมากมายนะคะ ยอมรับว่าเปิ้ลช้านะ เปิ้ลช้ามากเลยเกี่ยวกับอบิวตรงมี่เนี่ย เพราะเปิ้ลทำแต่ตัวนี้แล้วทำไม้หลายตัว คือมันก็ไม่มีเวลาถูกไหมคะทุกคน แต่ว่าเปิ้ลจะบอกในคลิปนี้อีกรอบนึงนะคะว่า บี บี หนึ่ง นะคะ กับตรงมี่มันไม่ใช่เป็นพันธุ์เดียวกันนะคะ เพื่อนๆมันเป็นคนละสายพันธุ์นะคะ ใบไม่เหมือนกันเลยค่ะ ลักษณะทรงลูกก็ไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวยังไงฝากติดตามเปิ้ลไว้นิดนึงนะคะ เปิ้ลจะบอก เอ่อ ถึงความแตกต่างของสองสายพันธุ์นี้นะคะ เห็นก็ มีคนพูดเยอะว่ามันเป็นสายพันธุ์เดียวกันนะคะ จะบอกว่ามันไม่ใช่นะคะ ใบตัวตรงมี่เนี่ยเขาจะลักษณะชี้ชี้ชูชูชี้ชี้แล้วก็ขอบใบมันจะแบบเลี้ยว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 หน่อยนะคะมันจะไม่ตรงตรงใบเล็กๆเหมือนตัว บี บี หนึ่ง นะมันไม่เหมือนกันเลยค่ะแล้วลักษณะเนื้อก็ไม่ได้เหมือนกันเลยเมล็ดก็อาจจะดำคล้ายๆกันถ้าเป็นตรงมี่แท้นะคะก็ต้องศึกษาข้อมูลดูดีๆนะคะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาปลูกแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาซื้อสายพันธุ์ซ้ำนะคะคือมี บี บี หนึ่ง อยู่แล้วก็เดินหน้ายาวต่อไปเลยค่ะ <laughs> อยากถามอะไรก็ถามได้นะคะในคอมเมนต์ได้เลยนะคะหรือว่ากดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะก็ฝากติดตามเปิ้ลนะคะเฟซพรหมพรพรเพชรน้ำเงินนะคะ สำหรับวันนี้ก็ ลาแล้วค่ะไม่ชิมเนาะปวดฟัน <laughs> ไปถอนฟันมาสวัสดีค่ะ